ติดตามข่าวกันต่อนะครับสำหรับเรื่องของความคืบหน้านะครับโรงพักที่มีปัญหากันเนี่ยนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดสัญญาการก่อสร้างใหม่นะครับในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ
ทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้แถลงถึงความคืบหน้าในการก่อสร้างโรงพักทดแทนครับโดยมีกำหนดในรอบการก่อสร้างเป็น สาม ขนาดด้วยกันครับ พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แถลงความคืบหน้าโรงพักทดแทนเนี่ยนะครับบอกว่าขณะนี้มีสถานีตำรวจที่รื้อแล้วเนี่ยทั้งหมด แปดสิบเก้า สถานีครับแล้วก็ยังไม่รื้ออีก สามร้อยเก้า สถานี ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสั่งการนะครับให้กับพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผบตรนะครับรับผิดชอบเร่งรัดคดีไปนะครับในเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องของสัญญาและก็การก่อสร้างใหม่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีคำสั่งให้ประเมินราคากลางก่อสร้างนะครับผ่านทางวิศวกรผู้ตรวจสอบและดำเนินการทำสัญญานะครับแล้วก็ก่อสร้างโรงพักขนาดใหญ่ให้ก่อสร้างแล้วเสร็จภายใน สามร้อยเก้าสิบ วันโรงพักขนาดกลาง สามร้อยหกสิบ วันและโรงพักขนาดเล็ก สามร้อยสามสิบ วันนะครับ
ค่ะ ก็ได้เป็นความคืบหน้านะคะสำหรับโรงพักทั้ง
ครับ
สามร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศที่มีการสร้างขึ้นมาทดแทนแล้วก็กำลังมีปัญหาอยู่คือผู้รับเหมานั้นหนีการก่อสร้างไปและ
ครับ
สิบสี่ มีนาคมก็จะรู้แล้วนะคะสำหรับการดำเนินการกันต่อไปค่ะมาดูกันทางด้านของแวดวงเศรษฐกิจกันบ้างนะคะบอกว่าเป็นการจัดอันดับมหาเศรษฐีระดับโลกแล้วก็มีทางด้านของคนไทยที่ติดอันดับอยู่ด้วยค่ะ
ครับ
โดยในเรื่องนี้นะคะเป็นการเปิดเผยจากนิตยสารฟอร์บของสหรัฐอเมริกาค่ะบอกว่าฉบับล่าสุดเลยนะคะผลการจัดอันดับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกประจำปีสองพันสิบสาม
ครับ
แชมป์ก็ยังคงตกเป็นของนายคอร์ลอสสลิมวัย
ครับ
เจ็ดสิบสาม ปีมหาเศรษฐีชาวเม็กซิโกเจ้าของธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมและพลังงานร่วมเครือข่ายค้าปลีกค่ะนอกจากนี้นะคะอันดับที่สองก็คือบิลเกตวัย
ครับ
ห้าสิบเจ็ด ปีชาวอเมริกันผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft มีทรัพย์สินก็อยู่ที่เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะคะก็บอกว่าหรือประมาณสองล้านหนึ่งหมื่นล้านบาทค่ะถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ
เป็นเงินไทยโอ้เยอะมากเลยนะครับ
ใช่เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ หกพัน ล้านบาทดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ค่ะจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนอันดับที่สามเนี่ยก็คือนายอามันซิโอกาเตกาออเตกาค่ะวัย เจ็ดสิบหก ปีชาวสเปนเจ้าของอาณาจักรแฟชั่นยี่ห้อซาร่าแล้วก็มีทรัพย์สินเนี่ยมหาศาลเลยทีเดียว
ครับ
นอกจากนี้นะคะขณะที่มหาเศรษฐีของไทยเนี่ยที่ติดอันดับสูงสุดก็คือนายธานินเจียวนนท์ค่ะวัย
ครับ
เจ็ดสิบสาม ปีเจ้าของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซีพี
ซีพี นะครับ
เซเว่นอีเลฟเว่น นี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งของเขาเลยนะคะแล้วก็ติดอันดับที่ ห้าสิบแปด โดยมีทรัพย์สินเนี่ยเยอะเลยทีเดียวหรือประมาณก็คือเงินไทย สี่แสน
ครับ
สองหมื่นเก้าร้อยที่ เก้าพัน ล้านบาทดิฉันก็นับเลขว่าเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ นี่ก็ติด ห้าสิบแปด นะครับในระดับโลกนะครับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับมาดูข่าวนี้นะครับเป็นข่าวดีนะครับที่แสดงถึงความเชื่อมั่นนะครับให้กับชาวต่างชาติต่อการบริการสนามบินของประเทศไทยเรานะครับโดยท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับสามารถรักษามาตรฐานติดอันดับหนึ่งในห้าหรือท็อปไฟว์นะครับเป็นปีที่สองแล้วนะครับ นายสมชัยสวัสดิผลนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายวิศวกรรมนะครับแล้วก็งานก่อสร้างรักษาการอำนวยการใหญ่นะครับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนก็กล่าวในโอกาสที่ครบรอบ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีครับสำหรับการดำเนินงานของท่าอากาศยานเชียงใหม่ บอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับท่าอากาศยานเชียงใหม่เองเนี่ยได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและก็สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
โดยในปี สองห้าห้าสี่ นะครับท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้เข้าร่วมโครงการจัดอันดับท่าอากาศยานที่มีคุณภาพให้บริการที่ดีที่สุดในโลก
ค่ะ
จัดโดยสมาคมสภาสภาสมาคมท่าอากาศยานระหว่างประเทศนะครับเป็นครั้งแรกก็ตั้งเป้าหมายติดหนึ่งในสิบในปี สองห้าห้าห้า นะครับแล้วก็ติดหนึ่งในห้าในปี สองห้าห้าเจ็ด อันนี้คือเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ
ค่ะ
โดยท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยได้รับคะแนนความพึงพอใจจากผู้โดยสารและก็ผู้ใช้บริการเป็นอันดับที่สี่ประเภทท่าอากาศยานที่มีผู้ใช้โดยสาร สองถึงห้า ล้านคนนะครับแล้วก็ในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่เองก็มีคะแนนความพึงพอใจเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังคงรักษาอันดับหนึ่งในห้าของท่าอากาศยานที่มีคุณภาพการบริการที่ดีที่สุดของโลกนะครับในกลุ่มนี้แหละนะครับที่มีผู้โดยสาร
ค่ะ ค่ะ
สองถึงห้า ล้านคนไว้เป็นปีที่สองนะครับขณะที่ ท่าอากาศยานไทยเองก็เตรียมพร้อมให้บริการ Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับทั้งหมดอีกหกท่าอากาศยานในสังกัดด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีล่าตามหมายให้ได้ติดตามชมกันครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวตระเวนนะครับยังคงพูดคุยทางรายการได้เช่นเคยนะครับผ่านทาง เอส เอส นะครับช่วงนี้ได้เวลาของช่วงล่าตามหมายแล้วครับ
ล่าตามหมายวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าของผู้ต้องหาที่สน.หัวหมากกันค่ะ ผู้ต้องหารายนี้นะคะก็คือนายอลงกตนาวมาศค่ะอายุ ยี่สิบเก้า ปีคดีฆ่าผู้อื่นแล้วก็หลบหนีคดีไปนะคะผู้ใดพบเห็นก็สามารถแจ้งได้ที่สน.หัวหมากค่ะช่วงนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่กันค่ะ
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทหัสดินนพวงศ์ณอยุธยาสารวัตรสืบสวนสน.หัวหมาก วันนี้มีหมายจับหนึ่งหมาย นะครับ มานำเสนอ เพื่อให้ประชาชน ได้ชี้เบาะแสด้วยนะครับ คือนาย อลงกตนวมาศตามหมายจับของสน.หัวหมาก ที่ หกสองแปดทับห้าสอง นะครับ คดีฆ่าผู้อื่น นะครับนี่ครับนายอลงกตนวมาศนะครับ หรือนายเบา สาเหตุคือทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานและใช้มีดแทง ผู้เสียหายเสียชีวิตนะครับ อันนี้มีหลักแหล่งอยู่ ทาง ทางอีสานทางอำนาจเจริญนะครับ ผู้ใดพบเห็น นะครับแจ้งเบาะแสมาที่ ผมพันตำรวจโทหัสดินนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า สาม เจ็ด สอง มีรางวัลให้หนึ่ง
นี่ก็คือล่าตามหมายในวันนี้นะครับช่วงนี้ไปติดตามกันต่อครับพุทธศาสนสุภาษิตครับ อัตตานังธรรมยันติปันทิตาบัณฑิตย่อมฝึกตน ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวตะเวนในวันนี้นะครับต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมยุทธยาตุ้มมีคุณอรนงค์ตุ้มวิจิตรและทีมงานทุกท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ